ยิงแอดคลิกละ5บาทกวาดยอดขายหลักหมื่นบนลาซาด้ที่อื่นทำไม่ได้แต่ที่นี่ทำได้ค่ะแข่งขันบนลาซาด้สูงเหลือเกินทำย่างไรที่มีทางลัดในการเสิร์ฟโปรดักต์ของคุณไปให้อยู่ตรงหน้าของลูกค้าค่าหมายจะสอนให้คุณตั้งค่าแอดโดยที่คุณลงทุนน้อยแต่ได้กำไรมากค่ะทำยังไงคะให้เกิด ROI คุ้มค่าเกิน20เท่า5บาทแต่สร้างยอดขายได้ถึงหลักหมื่นแล้วก็หลักแสน ย,ยิงแอดพลาดไม่ได้จริงๆคอร์สนี้จะสอนให้คุณเข้าใจพื้นฐานของการยิงแอดในลาซาด้ทั้งหมดให้คุณยิงแอดทั้งแบบเกมรุกและตั้งรับกับแอดของคู่แข่งได้อย่างสบายๆไม่ว่าจะเป็นการยิงแอดด้วยคำค้นการยิงแอดด้วยตัวสินค้าการตั้งค่าโดยละเอียดแบบจับมือทำลงลึกแบบสเต็ปบายสเต็ปและการอปติ่ไมผลแอดให้ได้คุ้มทุนที่สุดและพลาดไม่ได้เลยค่ะกับ l a z a d a Affiliate ให้พันธมิตรกว่า4,000เจ้าทั่วประเทศของ Lazada ช่วยคุณขายของบนโลกออนไลน์และคุ้มที่สุดกับ30เทคนิคการขายดีใน Lazada สายแอดเปิดร้านแล้วขายได้เลยกับ Lazada u l t a b e e a m การันตีด้วยผลงานของลูกศิษย์ที่ยิงแอดมาแล้วบอกเลยว่าความคุ้มค่ากว่า20เท่าและบอกเลยว่าใช้ค่าใช้จ่ายไม่เกิด5%ของยอดขายและตอคลิกที่ใช้ไปคือไม่เกิน5บาท แค่ฟังก็ว้าวมากๆแล้วนะคะอยากให้ทุกคนได้สัมผัสประสบการณ์การยิงแอดแล้วได้กำไรไม่ขาดทุนคอร์สนี้นะคะการันตีด้วยผลงานของลูกศิษย์ใหม่ค่ะที่เป็นร้านค้าเปิดใหม่สามารถสร้างยอดขายได้หลักแสนภายใน3เดือนและหลักสูตรนี้ค่ะได้รับการรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพและเป็นหลักสูตรที่ดิจิตอลเอเจนซชั้นนำเข้ามาเรียนรู้มากที่สุดทักหา,าใหม่ได้ที่ Line Pro My Business นะคะ